สวัสดีค่ะ พบกันเป็นอีกครั้งกับรายการ YLG Go Night นะคะ วันนี้เป็นวันพฤหัสแล้ว เป็นวันพฤหัสที่ สาม มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เมื่อวานนี้เราคุยกันตอนที่ทองคำหลุดแนวรับบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ค่ะ ลงมา test โซนแนวรับที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก นะคะ ยังวัดแนวต้านกันในช่วงท้ายอยู่เลยค่ะ ว่าถ้าดีดตัวขึ้นไปไม่ผ่าน หนึ่งเก้าสองเจ็ด หนึ่งเก้าสามห้า ขายก่อนได้นะคะ ซึ่งโดยรวมแล้ว หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า เหนียวตลอดตั้งแต่เมื่อคืนนี้จนกระทั่งตอนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปวัดกราฟกันตอนท้ายว่าตอนนี้กรอบแนวรับเป็นอย่างไรบ้าง trajectory หรือการเคลื่อนไหวของกราฟที่มีโอกาสเป็นไปได้ในวันนี้มีอะไรบ้างนะคะ มีแนวรับแนวต้านไหนที่เราจะต้องระมัดระวังนะคะ แต่ก่อนจะไปเริ่มที่เทคนิคค่ะ เป็นขออนุญาตมาดูเรื่องของราคาวันนี้ก่อนนะคะ วันนี้ราคาทองนะคะ ในแง่ของราคาตัว Gold Spot เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ยู เอส ดอลลาร์ ounce ค่ะ ถือได้ว่าขึ้นมาจ่อแนวต้านที่เราวัดกันไว้เมื่อวานนะคะ เดี๋ยวดูค่ะวันนี้ว่าจะมีผ่านโชว์หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราไปว่ากันนะคะ ในแง่ของทองคำแท่งค่ะ ซื้อเข้าที่ สองหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำนะคะ ขายออกที่ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำ ราคา YLG ซื้อเข้าที่ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า บาทต่อบาททองคำ แล้วก็ขายออกที่ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทต่อบาททองคำนะคะ ซื้อเข้ากับขายออกวันนี้เราห่างกันประมาณ สามสิบห้า บาทต่อบาททองคำเท่านั้นนะคะ ไปเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ทำไมน้องทองปรับตัวลงมาเมื่อวานนี้ เป็น list ปัจจัยที่กดดันทองเมื่อวานนี้หลักๆเลยค่ะ หนึ่งเลยจะเป็นแรงขายทำกำไร เพราะว่าช่วงกลางวันเนี่ยเขาพยายามขึ้นไป test high ของวันก่อนหน้าบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะคะ แต่ไปได้ไม่ถึงดวงดาวนะคะ ไม่สามารถผ่าน high เดิมไปได้แค่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด เพราะฉะนั้นนักลงทุนเองก็น่าจะมีแรงขายทำกำไรสลับออกมาค่ะ จุดหนึ่งที่ทำให้ทองคำร่วงลงแรงก็เพราะหลุดแนวรับสำคัญค่ะ แนวรับสำคัญที่เราวัดกันไว้เมื่อวานแถวๆประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ จะเห็นได้ว่าพอหลุดปุ๊บเนี่ยทองก็ทิ้งตัวลงมาเลยนะคะ นั่นคือปัจจัยที่อยู่เบื้องหลังการปรับตัวลงของทอง อย่างแรกก็คือแรงขายทำกำไร แรงขายทางเทคนิคค่ะ เรื่องที่สองนะคะ ที่กดดันทองเมื่อวานนี้จะเป็นการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐค่ะ ถึงแม้ว่าตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนจาก เอ ดี พี เมื่อวานนี้ Impact ที่เกิดขึ้นกับตลาดทองคำอาจจะไม่มากเท่า Non Farm ที่กำลังจะเปิดเผยในช่วงวันศุกร์นะคะ แต่ว่าถือว่าตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนของสหรัฐประจำเดือนกุมภาเนี่ยสูงกว่าที่ตลาด estimate ไว้หรือว่าที่ตลาดคาดการณ์เอาไว้นะคะ ตัวเลขคาดการณ์ของ Bloomberg Consensus เอ่ยตัว Forex Factory เอ่ยเนี่ยคาดการณ์ว่าตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนจาก เอ ดี พี เดือนกุมภาน่าจะมีการจ้างงานเพิ่มขึ้นราวๆ สี่แสน ตำแหน่งค่ะ แต่ปรากฏว่าตัวเลขจริงออกมา beyond กว่านั้นนะคะ ออกมาเพิ่มขึ้นถึงประมาณ ห้าแส นเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ตำแหน่งเลย ถือว่าเป็นตัวเลขที่ดีมากๆ ดีเกินคาด แล้วก็เป็นปัจจัยสำคัญที่กดดันทองนะคะ เรื่องที่สามนะคะ นอกจากตัวเลข Non-Farm เอ ดี พี ที่ออกมาดีเกินคาดแล้วนะคะ เรื่องที่สามเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดที่กดดันทองเมื่อวานนี้ค่ะ จะเป็นถ้อยแถลงของคุณเจอโรม พาวเวล ประธานเฟดนะคะ เมื่อวานนี้เนี่ย คุณพาวเวลมีกำหนดในการแถลงต่อคณะกรรมาธิการในสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐนะคะ ในช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มนะคะ แต่ว่าอย่างที่เป็นเรียนเมื่อวานนี้ว่าปกติแล้วเวลามี testify เนี่ย มันจะมี remarks ค่ะ หรือว่าร่างแถลงการณ์ที่จะถูกสื่อเปิดเผยออกมาก่อนนะคะ ซึ่งโดยรวมแล้วในร่างแถลงการณ์นะคะ ที่ถูกเปิดเผยออกมา รวมถึงถ้อยแถลงของคุณเจอโรม พาวเวลค่ะ ครึ่งหนึ่งนะคะ เป็นปัจจัยกดทอง อีกส่วนหนึ่งก็เป็นปัจจัยที่อาจจะหนุนทองในอนาคตค่ะ วันนี้เป็นไฮไลท์สองประเด็นที่อยากให้ทุกคนรับทราบกันนะคะ ว่านี่แหละคือที่มาที่ทำให้ทองคำปรับตัวลงเมื่อวานนี้นะคะ เรื่องนี้มาจากการแสดงความเห็นของคุณพาเวลเกี่ยวกับการขึ้นดอกเบี้ยในเดือนมีนาและการขึ้นดอกเบี้ยในปีนี้ค่ะประโยคนี้คืออะไรนะคะ คุณพาเวลส่งสัญญาณชัดเจนเลยค่ะว่าเขาเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเสนอแล้วก็สนับสนุนให้เฟดมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะ ในการประชุมเดือนมีนาก็คือวันที่ สิบห้าสิบหก มีนาคมนี้นะคะ แต่คุณพาเวลบอกอย่างนี้ค่ะ เขาจะสนับสนุนให้ขึ้นดอกเบี้ยแค่ ยี่สิบห้า basis point เท่านั้นนะคะ แต่ค่ะ จุดหนึ่งที่ทำให้ตลาดทองคำตอบรับในเชิงลบ คือแนวทางในการขึ้นดอกเบี้ยต่อไปในอนาคตค่ะคุณพาเวลพูดอย่างนี้ค่ะ คุณพาเวลบอกว่าเฟดเตรียมพร้อมที่จะเคลื่อนไหวในเชิงรุกมากยิ่งขึ้น พูดง่ายๆว่าถ้าหากว่าเงินเฟ้อไม่ได้ลดลงตามที่เฟดเคยคาดไว้นะคะ เฟดอาจจะขึ้นดอกเบี้ยแบบ aggressive นะคะ เชิงรุกมากยิ่งขึ้น ซึ่งประโยคนี้เองค่ะ ถือเป็นประโยคที่ทำให้ตลาดมีการปรับเปลี่ยนการคาดการณ์เกี่ยวกับการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดในอนาคต เดี๋ยวเราไปว่ากันนะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดกราฟกัน ไปเปิดตัวสัญญาณที่ว่ากันนะคะ แต่อีกจุดหนึ่งค่ะ ประโยคที่หนุนทองก็มีอยู่นะคะ เมื่อวานนี้คุณพาเวลพูดถึงเรื่องของยูเครนรัสเซียแบบนี้ค่ะ คุณพาเวลพูดชัดเจนเลยนะคะว่าสถานการณ์การโจมตียูเครนของรัสเซียเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบนะคะต่อแนวโน้มเศรษฐกิจสหรัฐทำให้แนวโน้มเศรษฐกิจสหรัฐหรือว่า outlook เนี่ยมีความไม่แน่นอนอย่างมากค่ะ แล้วก็นัยยะต่อเศรษฐกิจเนี่ยก็มีมีความไม่แน่นอนเช่นเดียวกัน และเฟดจะติดตามสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดนะคะ ประโยคนี้เป็นปัจจัยหนุนทองก็จริง แต่ดูเหมือนว่าตลาดจะโฟกัสเรื่องของแนวโน้มการขึ้นดอกเบี้ยค่ะ พูดง่ายๆว่าคุณพาเวลเหมือนจะส่งสัญญาณนะคะว่าต่อให้มีรัสเซียยูเครน เฟดก็ยังจะขึ้นดอกเบี้ยต่อไป แต่เฟดจะขึ้นดอกเบี้ย aggressive มากน้อยแค่ไหน depend on ตัวเงินเฟ้อเป็นหลักนะคะ แล้วก็เฟดจะรอดูเรื่องของรัสเซียยูเครนว่าจะส่งผลกระทบต่อเป้าหมายของเฟดกระทบต่อแผนการของเฟดหรือไม่ในอนาคตค่ะ จุดหนึ่งประโยคนี้ของคุณพาเวลประโยคแรกนะคะทำให้ตลาดมีการเปลี่ยนแปลงการคาดการณ์การขึ้นดอกเบี้ยของเฟดแบบนี้นะคะ วันนี้เป็นเปิดตัว สัญญาณที่เราเอาไว้ดูค่ะว่าตลาดคาดการณ์เกี่ยวกับการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดอย่างไรนะคะ ตารางนี้เนี่ยมาจาก ซี เอ็ม อี Fed Watch ทู นะคะ ซึ่งจะบ่งชี้เลยค่ะว่าในแต่ละ meeting date หรือว่าในแต่ละการประชุมเฟดแต่ละรอบเนี่ย ตลาดคาดการณ์การขยับขึ้นดอกเบี้ยด้วยโอกาสเท่าไหร่นะคะ บอกก่อนค่ะว่าดอกเบี้ยปัจจุบันของเฟดเนี่ยคือช่องนี้นะคะคือ ศูนย์ ถึง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในการประชุมวันที่ สิบห้า สิบหก มีนาคมที่จะถึงนี้เนี่ยตอนนี้ค่ะตลาดคาดการณ์ว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยก็คือเพิ่มดอกเบี้ยจาก ศูนย์ ถึง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาเป็น ศูนย์จุดสองห้า ถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยมี probability หรือว่าโอกาสถึง เก้าสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่เบนอยากให้ดูตรงนี้ค่ะอยากให้ดูช่องนี้นะคะ ช่องนี้เนี่ยคือโอกาสที่เฟดจะขึ้นดอกเบี้ย ห้าสิบ basis point หรือว่า ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ จะเห็นได้ว่าตอนนี้ค่ะ โอกาสเนี่ยเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ พูดง่ายๆว่าไม่มีใครคิดแล้วค่ะว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ย ห้าสิบ basis point หรือว่า ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นักลงทุนปิดโอกาสค่ะ ไม่ขึ้นแน่ๆนะคะ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เอ่อ เพราะฉะนั้นค่ะ ตลาดก็มองต่อนะคะว่ายังไงซะก็ขึ้นดอกเบี้ยแหละในเดือนมีนาคม แต่ว่าการความเคลื่อนไหวในเดือนมีนาไม่ได้เอฟเฟกต์กับตลาดทองคำเท่ากับช่องนี้ค่ะ ช่องนี้คืออะไรนะคะ ช่องนี้คือตัวสัญญา Euro Dollar Futures ที่จะบ่งชี้ตัว yield หรือว่าอัตราดอกเบี้ยณสิ้นสุดอายุของสัญญา Euro Dollar Futures นั้นๆนะคะ วันนี้เนี่ยเบนเปิดตัว Euro Dollar Futures เป็นสัญญาที่สิ้นสุดในเดือน December หรือเดือนธันวาปี สองพันยี่สิบสอง เพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยสัญญา Euro Dollar Futures อันนี้เนี่ยจะบ่งชี้จำนวนการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดตลอดทั้งปีนี้นะคะ โดยรวมค่ะหลังจากเกิดเหตุโจมตีเรื่องของรัสเซียยูเครนเนี่ยทำให้นักลงทุนนะคะจากเดิมที่เคยคาดการณ์ว่าเฟดอาจจะขึ้นดอกเบี้ย เจ็ด ครั้งในปีนี้นะคะลดลงอย่างมีนัยสำคัญเลยค่ะลดจาก เจ็ด ครั้งเนี่ยเหลือประมาณ ห้า ครั้งในปีนี้ซะด้วยซ้ำก่อนที่คุณพาเวลจะแถลงออกมานะคะแต่พอคุณพาเวลแถลงออกมาต่อคอนเกรสปุ๊บนะคะจะเห็นได้ว่าสัญญา Euro Dollar Futures เนี่ยปรับตัวลงอีกครั้งแล้วก็กลับมา price in การขึ้นดอกเบี้ยราวๆ หก ครั้งในปีนี้เพราะอะไรนะคะเพราะว่าประโยคนี้ของคุณพาเวลนั่นเองค่ะก็คือถ้าหากว่าเงินเฟ้อไม่ลดลงเร็วดังที่คาดเอาไว้เฟดพร้อมจะดำเนินการเชิงรุกมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นเฟดจะ depend on data depend on เรื่องของเงินเฟ้อและถ้าหากว่าราคาพลังงานสูงขนาดนี้ค่ะเชื่อได้ว่าเงินเฟ้อก็น่าจะลดยากเพราะฉะนั้นในอนาคตถ้าหากว่าเงินเฟ้อสูงยังดำเนินต่อไปโอกาสที่เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยในอนาคตแบบ aggressive ก็ยังเกิดขึ้นได้อยู่นะคะเพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะคือปัจจัยที่สามแล้วก็ปัจจัยสำคัญที่สุดที่กดดันทองคำอยู่เมื่อวานนี้นะคะการคาดการณ์การขึ้นดอกเบี้ยมันก็จะถูกสะท้อนมาในดอลลาร์สหรัฐถูกสะท้อนมาในตัว bond yield ค่ะตัว bond yield เมื่อวานนี้หลังจากที่คุณพาเวลสนับสนุนการขึ้นดอกเบี้ยเพื่อที่จะสู้กับเงินเฟ้อเนี่ยจะเห็นได้ว่าตัว bond yield สิบปีของสหรัฐมีการฟื้นตัวจากระดับต่ำสุดในรอบแปดสัปดาห์ที่ประมาณ หนึ่งจุ หกแปดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ขึ้นมาเคลื่อนไหวเหนือ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อีกครั้งหนึ่ง ขึ้นไปทำไฮราวๆ หนึ่งจุดแปดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วย เพราะฉะนั้นนี่คืออีกหนึ่งปัจจัยที่กดดันทองคำเอาไว้เมื่อวานนี้ทำให้เขายังไม่ผ่านประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ ounce นะคะ ทีนี้นะคะวันนี้เราจะต้องตามอะไรต่อ แบ่งเป็นตัวเลขก่อนค่ะ ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐวันนี้เนี่ยจะมีการเปิดเผยช่วงเวลาประมาณ สองทุ่มครึ่งนะคะ ประมาณ สามทุ่มสี่สิบห้า แล้วก็ สี่ทุ่มค่ะ สองทุ่มจะเป็นตัวเลขจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์นะคะ มีประสิทธิภาพการผลิตต่อหน่วยขั้นสุดท้าย แล้วก็ประสิทธิภาพต้นทุนแรงงานต่อหน่วยนะคะ หลังจากนั้นประมาณ สามทุ่มสี่สิบห้า จะมีการเปิดเผยดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการบริการจาก Markit ค่ะ สี่ทุ่มก็จะมีการเปิดเผยดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการบริการจาก ไอ เอส เอ็ม ตัวนี้จะค่อนข้างสำคัญนะคะ แล้วก็ สี่ทุ่มด้วยกันนะคะ จะมีการเปิดเผยตัวยอดสั่งซื้อภาคโรงงานด้วยค่ะแต่ไฮไลท์ยังเป็นคุณพาเวลนะคะ วันนี้คุณพาเวลจะ testimony หรือ testify เป็นวันที่สองค่ะ แต่โดยปกติแล้ววันที่สองก็น่าจะคล้ายคลึงกับวันแรกนะคะ น่าจะเป็นโทนเดียวกัน เพียงแต่เบนก็อยากให้ติดตามประกอบค่ะ เพราะว่าวันนี้จะเป็นการแถลงต่อคณะกรรมาธิการในวุฒิสภานะคะ ก็ต้องตามต่อว่าคณะกรรมาธิการในวุฒิสภามีการยิงคำถามอะไรคุณพาเวลนะคะ เพื่อที่จะทำให้คุณพาเวลเนี่ยเปิดปากพูดถึงแนวโน้มการดำเนินนโยบายการเงินของเฟดในแบบที่ตลาดยังไม่รับรู้หรือไม่นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ สองทุ่มครึ่งนะคะ สี่ทุ่มนะคะ ต้องติดตามอย่างใกล้ชิด อาจจะมีอะไรเอฟเฟกต์ต่อตลาดทองคำ แน่นอนอีกหนึ่งจุดที่เราต้องตามคือเรื่องของรัสเซียยูเครนนะคะ ว่าเขามีการเจรจากันเป็นยังไงบ้างนะคะ พัฒนาการของสถานการณ์เป็นไปในเชิงลบหรือเชิงบวก พอยคือตลาดหุ้นเคลื่อนไหวอย่างไรนะคะ ช่วงนี้เนี่ยดูตลาดหุ้นสหรัฐเป็นหลักเลยค่ะ ถ้าหากว่าตลาดหุ้นสหรัฐบวกเนี่ย ทองคำก็มักจะได้รับแรงกดดันนะคะ กลับกันถ้าหากว่าวันไหนตลาดหุ้นสหรัฐเปิดตลาดในแดนลบแกว่งตัวในแดนลบนะคะ ทองคำก็น่าจะมีแรงซื้อในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ดูตัวเลขดูคุณคุณพาเวล testify นะคะ ดูข่าวเรื่องของรัสเซียยูเครน และดูตลาดหุ้นสหรัฐในแง่ของปัจจัยพื้นฐานค่ะ ทีนี้มาดูในแง่ของปัจจัยเทคนิคกันดีกว่านะคะ ว่าทองคำเป็นอย่างไรบ้างนะคะ วันนี้เป็นทำ trajectory ในหลายแบบเช่นเคยนะคะ มีแค่สองสีนะคะ มีอ๋อมีสามสีสิคะ มีสีเขียวนะคะ สีส้มๆหน่อย แล้วก็ bearish สุดก็จะเป็นสีสีแดงนะคะ แต่ว่าให้น้ำหนักว่าน่าจะเป็นไม่สีเขียวก็ก็สีส้มมากกว่านะคะ point คืออะไร point คือเป็นมองเหมือนเดิมนะคะ logic ของเบนยังเหมือนเดิมก็คือเบนมองว่าชุดที่ขึ้นจาก หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เนี่ย ยาวๆ อันนี้เนี่ย rally อันนี้จบไปแล้วที่ หนึ่งพันเก้าร้ ร้อยเจ็ดสิบห้า ราคาอยู่ในชุดพักตัวนะคะ ซึ่งเขาอาจจะมี สาม wave หรือว่า ห้า wave whatever ยังไงก็ตามนะคะ แต่โดยรวมค่ะ ชุดที่ปรับตัวลงจาก หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ลงมาหา หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เนี่ยแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้ราคาอยู่ใน upside corrective นะคะ เป็นการปรับฐานนะคะ เป็น upside corrective ของชุดลงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเป้าแนวต้านที่เป็นวัดเสมอนะคะ ก็คือวัดทั้งในแง่ของ Fibo retracement แล้วก็วัดทั้งในแง่ของ Fibo expansion Fibo retracement ยังอยู่ที่เดิมค่ะ เพราะว่าจะเป็นการวัดจาก high บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ลงมาหา low บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เบนก็จะได้แนวต้านต่างๆนะคะ ก็คือประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ นี่คือแนวต้านที่ได้จากการวัด Fibo retracement นะคะ แต่โดยรวมเป็นมองว่าก้อนนี้นะคะ วันนี้มองได้สองแบบนะคะ แบบแรกจะเป็นแบบสีเขียวก็คือมองว่า upside corrective ชุดนี้เนี่ยนะคะยังไม่จบนะคะ มีความยืดเยื้อออกไปนะคะ แล้วก็ในอีกแง่หนึ่งค่ะ จะมองว่าชุด upside corrective เนี่ยจบไปแล้วที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ก็ได้นะคะ ซึ่งถ้าจบไปแล้วเนี่ย trajectory เขาจะเป็นลักษณะของสีส้มนะคะ ดังนั้นมาดูกันนะคะว่าเบนมองยังไง เอาเริ่มต้นด้วย trajectory สีเขียวก่อนนะคะ ถ้าหากว่า upside corrective ชุดนี้ยังไม่จบนะคะ จุดหนึ่งที่ราคาทองคำเนี่ยจะเกิดขึ้นก็คือ หนึ่ง นะคะ โอกาสที่ทองคำจะหลุดประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม เนี่ยน่าจะน้อยในกรณีที่จะขึ้นต่อค่ะ เพราะฉะนั้นยังยืน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม ได้ bet ในฝั่งบนนะคะ แต่การ confirm ว่าเขาจะขึ้นต่อค่ะ เขาต้องผ่านแนวต้านสำคัญแนวนี้ไปให้ได้นะคะ แนวนี้ก็คือแนวต้านที่เป็นวัดให้เมื่อวานตอนเย็นค่ะ แนวนี้ยังใช้ได้ หนึ่งเก้าสามห้า แนวนี้มายังไงนะคะ เป็นการวัด Fibo retracement เหมือนกันนะคะ เป็นวัดจาก หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ลงมาหา low เมื่อคืนเมื่อวานบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม ค่ะ จะเห็นได้ว่าโซนประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า คือ Fibo retracement ที่ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็น golden ratio ของเรานะคะ ดังนั้นนะคะ ในกรณีที่จะขึ้นต่อ หนึ่ง เลยค่ะ เขาจะไม่หลุด หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม สอง เขาจะผ่าน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ขึ้นไป ดังนั้นถ้าผ่าน หนึ่งเก้าสามห้า คนที่จะขายทำกำไร ชะลอการขายออกไปก่อนนะคะ รอดูเป้าถัดไป เป้าถัดไปอยู่ไหนนะคะ เป้าถัดไปเนี่ยยังเป็นโซน high เดิมของเขาค่ะ แถว หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม นะคะ หนึ่งเก้าสี่เจ็ด ของคือ high ของเมื่อวานนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ คือ high ของวันก่อนหน้า หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม คือ Fibo retracement ที่ เจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ และ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ คือ Fibo expansion ด้วยนะคะ ชุดนี้เนี่ยเป็นวัดโดยการคลิกหนึ่งที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า คลิกสองที่ high ของทองคำบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ แล้วก็มาวางนะคะที่บริเวณ หนึ่งพัน เก้าร้อยสิบสาม low ของเมื่อวานนี้นะคะเบนก็จะได้เป้า หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าแถว หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม นี่คือกระตุกตัวของคลัสเตอร์แนวต้านนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ถ้าหากว่าผ่าน หนึ่งเก้าสามห้า ถือต่อรอได้ รอดูแถวนี้นะคะ ไม่ผ่านโซน หนึ่งเก้าสี่เจ็ด หนึ่งเก้าห้าสาม เนี่ย ราคาอาจจะมีการ pull back ลงมา หรืออาจจะปรับตัวลงเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นโซนนี้คือโซนปล่อยของนะคะ คือโซนนี้นะคะ หนึ่งเก้าสี่เจ็ด หนึ่งเก้าห้าสาม นะคะ เราจะถือต่อก็ต่อเมื่อราคามีการ pull back ลงมา แล้วเขา pull back ลงมาไม่เยอะมากนะคะ อาจจะลงมาแค่ประมาณ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของชุดนี้เนี่ย แล้วดีดตัวขึ้นอีกรอบหนึ่งผ่าน high เดิมก็สามารถถือต่อไปรอ step ถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ หรืออาจจะสูงได้ถึงประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ฝั่งบนดู หนึ่งเก้าสามห้า ก่อน ผ่าน หนึ่งเก้าสามห้า ถือต่อนะคะ รอขายโซนนี้ หนึ่งเก้าสี่เจ็ด หนึ่งเก้าห้าสาม นะคะ ผ่านโซนนี้ก็ยังมีแนวต้านถัดไปที่ หนึ่งเก้าหกสี่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ตามลำดับ แต่ถ้าเขาไม่ผ่าน หนึ่งเก้าสามห้า ค่ะ น้องจะติดชึ่งนะคะ จะออกข้างต่อไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งเบนมองว่า แน่นอนวันนี้เรามีแนวรับสำคัญที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม ค่ะแต่อยากให้ตี trend line เส้นนี้เอาไว้เผื่อๆเอาไว้นะคะ ก็คือถ้าราคามีแรงขายจนหลุดเส้นนี้แล้ว แล้วก็โอกาสที่เขาจะลงมา retest หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม ก็มีค่อนข้างสูงนะคะ เส้นนี้นะขณะนี้เนี่ยจะอยู่ราวๆ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าไม่ผ่าน หนึ่งเก้าสามห้า ลงมาอีกรอบยังยืน หนึ่งเก้าสองศูนย์ ยังไม่แย่นะคะ แต่เริ่มหลุด หนึ่งเก้าสองศูนย์ หนึ่งเก้าสองสอง เนี่ยให้ชะลอการซื้อออกไป รอดูให้ชัวร์ว่า หนึ่งเก้าหนึ่งสาม low ของเมื่อคืนเอาอยู่หรือไม่นะคะ การหลุด หนึ่งเก้าหนึ่งสาม เนี่ยจะ confirm ค่ะว่าชุดนี้จบนะคะ Upside Corrective จบ และราคาจะปรับฐานลงในระดับที่ลึกกว่าเดิมนะคะ หลุด หนึ่งเก้าหนึ่งสาม ชะลอการเข้าซื้อเก็บมือไว้ก่อนค่ะ สองสาม ไม้ที่เราจะแบ่งไม้กันก็คือ หนึ่ง นะคะ ไม้แถวๆประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อยสอง ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ มีอีกไม้หนึ่งที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ และการหลุด หนึ่งแปดเจ็ดเจ็ด เนี่ย confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าชุดนี้จบนะคะ ราคาจะมีโอกาสปรับฐาน อาจจะเปิด downside ได้อีกสัก ยี่สิบ เหรียญเลยนะคะ รับถัดไปจะอยู่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสาม เลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ดูง่ายๆเลยค่ะ ฝั่งบน หนึ่งเก้าสามห้า นะคะ ฝั่งข้างล่างดูเดี๋ยวเป็นเพิ่มตรงนี้ดีกว่านะคะ แถวๆประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง หนึ่งเก้าสองศูนย์ นะคะ แนวนี้นะคะ นี่คือแนวรับระยะสั้นนะคะ แต่ว่าแนวรับสำคัญเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม ยู เอส ดอลลาร์ ราคาออกได้สองหน้านะคะ แล้วก็ถ้า break out ทั้งสองหน้าเนี่ยมีโอกาสเขาเรียกว่ามี room ในการปรับตัว ปรับตัวขึ้นปรับตัวลงได้ทั้งสองหน้าด้วย เพราะอะไร เพราะว่าดู อาร์ เอส ไอ สิคะ อาร์ เอส ไอ ใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยเกาะอยู่แถวๆ mid line นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขา break out หนึ่ง หนึ่งเก้าสามห้า ก็เท่ากับว่าเขาจะมี room ให้ go further ค่ะ มีการปรับตัวสูงขึ้นต่อ กลับกันนะคะ ถ้าหากว่าเขาหลุดแนวรับเนี่ยเขาก็จะมี room ให้มีการปรับตัวลงต่อเช่นเดียวกันนะคะ หลายคนอาจจะไม่เห็นตัว อาร์ เอส ไอ นะคะ ดูเหมือนว่าแถบ footer ข้างล่างมันจะปิด เดี๋ยวเป็นปิดก่อนนะคะ เบนขออนุญาตปิด footer ข้างล่างนะคะ โอเคนะคะ ปิดแล้วนะคะอ่า จุดสังเกตก็คืออะไรเออเบนมองว่า อาร์ เอส ไอ นะคะ ตอนนี้เนี่ยใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงเกาะเกาะอยู่แถว mid line ที่ประมาณ ห้าสิบ เท่ากับว่าถ้าเขา break out หนึ่งเก้าสามห้า ก็มีโอกาสไปต่อได้อีกพอสมควรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อาร์ เอส ไอ ก็ยังมีโอกาสขึ้นไปจนกว่าจะถึงโซน overbought กลับกันถ้าเขา break out ในฝั่งข้างล่างเนี่ย ก็ยังมี room ให้เขามีการปรับตัวลงต่อ เพราะว่าเขาก็ยังไม่ถึงจุด oversold เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นวันนี้เชื่อได้ว่า break out ปุ๊บ ราคาน่าจะมีการเหวี่ยงนะคะ ดังนั้นระมัดระวังดีๆนะคะ เนี่ยค่ะ ดูเหมือนว่าเมื่อวานมีการหลุดโชว์ใช่ไหมคะ วันนี้เนี่ยเกรงว่าจะมีการ break out โชว์นะคะ เพราะฉะนั้นจ้องดีๆนะคะ หนึ่งเก้าสามห้า ผ่าน หนึ่งเก้าสามห้า เป็น trajectory สีเขียวนะคะ ขึ้นต่อต้านถัดไป หนึ่งเก้าสี่เจ็ด หนึ่งเก้าห้าสาม ไม่ผ่าน หนึ่งเก้าสามห้า นะคะ ราคายังออกข้างหรือปรับตัวลงได้ ปรับตัวลงมาไม่หลุด หนึ่งเก้าสองศูนย์ หนึ่งเก้าสองหนึ่ง ยังรักษาทรงนะคะ เริ่มหลุด หนึ่งเก้าสองศูนย์ หนึ่งเก้าสองหนึ่ง เนี่ยชะลอการเข้าซื้อรอดูแนวรับสำคัญที่ หนึ่งเก้าหนึ่งสาม หลุด หนึ่งเก้าหนึ่งสาม confirm การลงต่อนะคะ ถอยจุดซื้อมายัง สองสาม โซนนี้นะคะ หลุด หนึ่งแปดเจ็ดเจ็ด เป็นว่าทรงมันจะเริ่มแย่ลงนะคะ เพราะฉะนั้นหลุด หนึ่งแปดเจ็ดเจ็ด หยุดซื้อนะคะ นี่คือเทคนิคราคาทองคำวันนี้นะคะ แวบมาดูบาทกันสักเล็กน้อยนะคะ บาทเนี่ยเอ่อเมื่อวานค่ะยังเล็งๆกันอยู่เลยนะคะว่าเขาเป็น triangle ก้อนนี้นะคะ ดูเหมือนว่าเป็น barrier triangle นะคะเอ่อต้านแถวๆประมาณ สามสิบสองจุดเจ็ดเก้า ของค่าเงินบาทก็ถือว่าเป็นแนวต้านเป็น barrier ที่แข็งแกร่ง เพราะว่าไม่ผ่านจุดนี้ปุ๊บนะคะเขาก็มีการลงมาหลุด out เอ่อ break out นะคะกรอบ triangle แล้วก็ลงมา test แนวรับที่ประมาณ สามสิบสองจุดสี่ศูนย์ สามสิบสองจุดสี่สาม ซึ่งแนวรับโซนนี้ก็ยังเอาอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเชื่อได้ว่าตัวบาทอาจจะ flat ออกข้างนะคะ จนกว่าจะมีการ break out กรอบแนวรับแนวต้านสำคัญ วันนี้เป็นมองว่าแนวต้านบาทระยะสั้นๆนะคะ นอกจากจะมีต้านสำคัญที่ สามสองเจ็ดเก้า สามสองแปดเก้า แล้ว เขามีแนวต้านระยะสั้นที่เป็นวัดจาก Fibo Retracement นะคะ วัดจาก high ของเมื่อวานแถวๆประมาณ สามสิบสองจุดเจ็ดเจ็ด มาหา low ของวันนี้ที่บริเวณ สามสิบสองจุดสี่ศูนย์ นะคะ เบนก็จะได้แนวต้านที่เป็น Fibo หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แถวๆประมาณ สามสิบสองจุดห้าแปด ถึง สามสิบสองจุดห้าสาม โซนนี้ถ้าไม่ผ่านอาจจะมีการอ่อนมีมีการแข็งค่าลงมาทดสอบกรอบด้านล่างอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ถ้าผ่านประมาณ สามสิบสองจุดหกสาม เนี่ยเชื่อได้ว่าบาทจะกลับไปอ่อนค่าไป retest ไปวัดกันอีกทีแถวๆประมาณ สาม สองจุดเจ็ดเก้า สามสิบสองจุดแปดเก้า ค่ะเชื่อได้ว่าบาทจะออกข้างค่ะ ถ้ามีการ break out เมื่อไหร่ก็น่าจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้มาลุ้นทองกันนะคะว่าจะผ่าน หนึ่งเก้าสามห้า ไปหรือไม่นะคะ ผ่าน หนึ่งเก้าสามห้า ขึ้นต่อค่ะ น่าจะขยับขึ้นต่อ แล้วก็ไปวัดโซนแนวต้านนี้นะคะ เป็น trajectory สีเขียวนะคะ แต่ว่าโดยรวมถ้ายังไม่ผ่านก็แนะนำแบ่งขายเป็นระยะนะคะ ถือต่อบางส่วนเพื่อกันความเสี่ยงของพอร์ต แบ่งขายบางส่วนเผื่อที่จะมีแรงขายทำกำไรออกมา เราจะได้รอมาช้อนซื้อไม้ถัดไปได้เวลาทองคำมีการปรับตัวลงนะคะ ไม่ผ่าน หนึ่งเก้าสามห้า ยังออกข้างได้นะคะ ออกข้างปุ๊บย่อลงมายังยืน หนึ่งเก้าสองศูนย์ ยังพอมีลุ้น test กรอบบนอีก หลุด หนึ่งเก้าสองศูนย์ เนี่ยต้องชะลอการเข้าซื้อออกไป ดูให้ชัวร์ว่า หนึ่งเก้าหนึ่งสาม เอาอยู่นะคะ หลุด หนึ่งเก้าหนึ่งสาม แสดงว่า upside corrective จบแล้วราคาต้องปรับฐานนะคะ นี่คือทองคำนะคะ นี่คือบาทวันนี้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้เป็นน่าจะครบถ้วนกระบวนความนะคะ ก่อนจะลากันไปฝากโปรโมชั่นของ YLG ค่ะ ตอนนี้วางเงินหลักประกัน ห้าหมื่น สามารถซื้อขายทองคำแท่ง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ได้ หนึ่ง กิโล เก้าสิบหกจุดห้า ได้ หกสิบ บาททองนะคะ ใครเทรดในตลาด ที เฟก ค่ะ มาเปิดพอร์ตลงทุนกับ YLG Futures ดีกว่าค่ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นลดค่าคอมมิชชั่น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทุก Product ในตลาด ที เฟก เลยนะคะ หรือใครสนใจเทรดในสัญญา Futures นะคะ ต่างประเทศค่ะ YLG Futures ร่วมมือกับตลาดอนุ อนุพันธ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่าง ซี เอ็ม อี Group นะคะ พานักลงทุนไทยไปเทรด Crude Oil Futures นะคะ ตัว Comex Gold ตัว Indices Futures ก็มีนะคะ สนใจก็ ดี เอ็ม มาได้นะคะ หรือใครออมทองค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท วาย แอล จี โกลด์ เซฟวิ่ง ดอท คอม นะคะ เริ่มต้นออมได้แค่ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น เลือกออมได้ทั้งรายวันทั้งรายเดือน ออมได้ในราคา Real Time ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เป็นขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ ลงทุนด้วยความระมัดระวังรักษาสุขภาพนะคะ สวัสดีค่ะ